บ่าวไทโส้สวัสดีครับรอครับรอคุณนะคุณใดนะครับ ผมหรือว่าสบายดีทุกท่านครับ FC เราไม่เยอะๆเยอะๆนะครับผม เริ่มจับกระบะปูนนะครับ FC เอ่อด้วยความเป็นห่วงเด็กๆนะครับผมแล้วก็ทำให้มันปิดให้มันมิดชิดซะนะครับ FC ตอนนี้ก็เอ่อเที่ยงกว่าแล้วนะครับผมไม่เป็นไรครับ นี่ครับผม เราจะผสมปูนตัวนี้นะ FC เราทำการก่อบล็อกตัวนี้นะครับผมบล็อกอ่าเราไม่รู้ว่าจะจะก่อได้สูงแค่ไหนนะครับ ผมก็ให้มัน อ่าสูงที่สุดนะครับผมเพราะมันต้องรอให้มันแห้งด้วยนะครับ ผมไม่ใช่ว่าก่อทีเดียวมันพังลงมานะครับ FC นะครับเดี๋ยวรอทีมงานแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวกินส้มตำรอ FC นี่ อืมตัวขออภัยนะผมขออนุญาตชิมก่อนครับ อืมส้มตำขาวชมพูครับ อืม อืมอืมครับผม
นะครับ เราก็เลยจะมาก่อ
ครับ ปิดให้มันไม่ชิด
แล้วก็ทำประตูติดประตูให้เรียบร้อย เพราะว่าเพิ่นมีของอยู่แล้ว
ครับผม ใช่
แต่ขาดแค่ช่างเนาะไม่มีไม่มีเงินจ้างช่าง
ช่าง ครับผม
ในการติดตั้งประตูนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้เราก็เลยเพิ่นก็เลยมาขอความช่วยเหลือ
ครับผม
มาถึงบ้านเลยวันนั้นก็อยากให้เราเนี่ยมาติดประตูให้ที่เฉยตอนแรกนะ
ครับ ครับผม
พอพอมาแล้วปุ๊บเราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยถ้าเกิดติดแค่ประตู
อ่า
แล้วไม่ได้ก่อบล็อกตรงนี้มันก็ไม่ได้มีค่าเลยเลย
มันก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืม
ถ้าเกิดวันดีคืนดีมีคนเมาคนอะไรเข้าไปหาน้องเพราะน้องกำลังโตพอดีไง
อืม แต่ขอให้มีเนาะขอให้มี
อ่าน้องน้องคนโตเนี่ยอายุสิบหกแล้วก็น้องน้องคนเล็กเนี่ยน่าจะประมาณปสามปสี่เนาะ
ครับผม ครับผมครับ
นะเพราะฉะนั้นก็เราเห็นว่าเป็นทั้งผู้หญิงหมดทั้งบ้านเลย เราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะทำเองไม่ได้
ครับผม ครับ
นะครับ เราก็เลยตกลงปรงใจมาช่วยก่อบล็อกอีกทีแถมให้นะครับแล้วทีนี้เราประสบปัญหาก็คืออ่าเราไม่มีอุปกรณ์เนาะ
ครับ ครับผม ครับ
อ่า เราไม่มีอุปกรณ์เลยนี่ เพิ่นมีกระบะปูนเดิมเดิมทีอยู่แล้ว
ครับ
กระบะปูนของเพิ่นก็น่ารักมากเลยเล็กเหมือนกะละมังเลย
แล้วมีเกียมอ่ะเกียมเปล่าเกียม
นี่แหละปัญหาของเราเราไม่มีเกียงเมื่อเช้าผมก็เลย
เออ
อ่า เอาเงินเอาเงินส่วนตัวนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับ
อ๋อ
อืม
เงินอะไรนะ
เออ
โอเค โอเค
อ๋อ โอเค
อันนี้ อันนี้ผมเอาเงินส่วนตัวให้เขา
เออ
หา
ไปซื้อ
หารสามเราเลย
ห้าสามห้าสาม
เท่าไหร่แล้วก็หารเลย
ไม่เป็นไรผมเอาไว้ผมเอาไว้ใช้
อ๋อเออเออโอเค
ส่วนตัวเลยเหรออ๋อ โอเคโอเคโอเคอย่างนั้นก็ได้
เอาไว้ไว้ใช้ใน
ก็นะ
หรือจะหารก็ได้แล้วแต่
มาหาในใช้เลย
ส่วนตัวไว้ใช้ก็ได้ทั้งนั้น
เดี๋ยววันหน้าก็ผมก็ซื้อ
อันนี้คืออ่ะอันนี้เอาเอาเงินผมซื้อเอา
ครับผม
อืมอืมอืมโอเคก็
ก็คือผมก็จะเก็บไว้ในลังของผมเลย
โอเค
สาธุกันในด้วยเนาะ
เราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
เรามีฝีมือสิมีฝีมือ
นี่นะกระบะปูนนี่ก็เป็นกระบะปูนของคุณแม่นะ FC
ครับ
เฮ้ยเบาๆเสื้อผ้าเขาเสื้อผ้าเขาถอยถอยมานี่ดีกว่ามันเสื้อผ้าเด็กๆเดี๋ยวมัน
เรามีฝีมือ
อืม
ขอโทษทีผมมีแต่ฝีมือไปแล้ว
เสื้อผ้าเด็กๆนะ เดี๋ยวไปโรงเรียนเดี๋ยวครึ่งกระสอบนี่เอามาทำอะไรนี่
ก่อร่างนะครับผสมปูนไว้ก่อนนะครับ
รับส่งคุ
ก่อนที่จะ
อันนี้เหมาะกับการเอาไปซักผ้ามากเลย
เดินทางไปพักเนาะแล้วก็แช่นงแช่น้ำไว้ก่อนนะพี่น้อง
นะอุ้ย
FC นะครับ
เดี๋ยว
ยกปูนเนาะอ่ะผมไปยกปูนช่วยพี่บ้าวนะ FC
อืมน่ารักดีอะกระบะปูน
กระบะปูนกระกระจิตริดกระปิดกระปอยมากเลย
ทำไม ตะมุตะมิเนาะ
เออเออ
เป็นกระบะปูนที่มุตะมิน่าดูเลยพี่น้องนะครับอ่าทางนี้เขาก็จะนะไปยกกระสอบปูนพี่น้องโอ้กระปูคือตั้งกีดีใช่ไหมพี่
ที่เป็นบอกผมบอกผมเดียวจะต้องไปไปนั้นเจ้า
ก็น้ำมาแล้วพี่น้องนะครับ
ครึ่งกระสอบนะ อย่าลืมนะ
เออดูดู
อย่าลืมนะคนละครึ่งนะ
ดูรู้จักหมดเอ้าจบจบวะจบผมเกิดมาผมทำปูนเลยผมเนาะนี
อืม
่เออเนี่ยงานทำผมทำไม
อ่ะเหรอ
อืม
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 อืมเดี๋ยว
สวย
อืมสวยสวยสวยเออเราต้องเตรียมมาสองอันไหม
เดี๋ยวนะปล่อยอันเดียวปล่อยอันเดียว
มี มีอยู่ท้ายรถอีกอันนึงนะ
พอแล้ว
อืมไปไป
เอาบอกนะ
อืมพอแล้ว
พอแล้ว
มี FC เราก็โอ้งานงานของเราถือว่า
เดิน
เดินเร็วนะนี่
อืมพอเราเดิน
ผสมทีละครึ่งครึ่งกระสอบใน FC อ่ะโอเคครับผมก็ขั้นตอนต่อไปก็จะแช่น้ำไว้นะ
นี่ เอา ช่วย
เอาเอาเดี๋ยวอีกจากบาทที่ยังบ่บังให้
FC
เข้าไป
อีกจากบาทหนึง
เอ้านี่นี่
มันมันดีกว่ากระบะปูนใหญ่ไหมหรือว่าไง
ดีกว่า นี่แหละ
จะว่าความรู้สึกเป็นไงกระบะปูนเล็กนี่
ว่าน่ารักนะน่ารัก
มันน่ารัก
อืมน่ารักไง
มันไม่ต่างกันหรอก
เพราะว่า
อืม
มันน่ารักดี
ได้
แต่มันลึกนะแบบนี้นะ
แต่มันลึกดิได้หมดเลยแม้แต่ทุกครั้งก็ยอมสมได้เลยเนาะ
อืม
ได้หมดแต่ว่าผมไม่เคยเห็นเฉยๆกระบะปูนเล็กนี่
เออ เออ
เจ้าเพิ่งเจ้า
เห็นคุณตื่นเต้นกับกระบะมากเลยนะ
เออเออแปลกเนาะถ้าว่าแปลกใน
เจ้าเคยเห็นไหมคอยถามเจ้า
เออ
ในหมดนะ
ไม่คนเรามันมีความตื่นเต้นไม่เหมือนกันเลย
เออ เออเขาจะอยู่
เจ้าเคยเห็นไหม
เออ
แต่ผมไม่ได้ตื่นเต้นนะ
กระบะปูนเล็กนะ
เคย
เออ
เอาเท่านี้นะ
ร้าน เออ ร้านก่อสร้างมันมี
มีหมดเลย
เหรอ
ไซส์ใหญ่แบบใหญ่แบบกระมังเลยก็ได้
เออ
โอ้ผมเพิ่งเคย ผมก็เลยเออ
เออ
มันก็แปลกดีเฮ้ย
เรานี่ห้าทีเดี๋ยวคนบล็อกป่ะ
ฮะ
คนบล็อกรอป่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปถัดไปเราขน
ไป เพราะให้มันได้ให้
ครับ
บล็อกแล้วกัน
ให้มันได้เวลาให้มันเหมาะสมหน่อย น้อยเกินพูดแล้ว
ตอนนี้พี่น้องนะครับ FC
พูดออกออกสื่อเลยนะ
เราก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะพี่สวัสดี
ไอ้ตายแล้ว
แช่
ครับ
ในผักแล้ว
แช่น้ำไว้ก่อนบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบล็อกมันก่อน
นะแล้วเดี๋ยว
นะครับ FC
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็คง
เดี๋ยวเราจะคนบล็อกมาครับผม
เคลียร์พื้นที่ก่อน
คือก็จะว่าทำงานก็ไม่เร่งไม่รีบนะ FC ก็ตามตามเรื่อยๆครับ FC
นะครับ เราก็แช่น้ำไว้สักพักหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็
คือจุดมุ่งหมายแล้วก็จะให้เสร็จนะครับผมก็ อย่าว่าครับผมก็ต้องทำงานด้วยลงคลิปด้วยนะครับ
สี่เพื่อนนะครับ
นะก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับผมบางท่านบอกว่า
แห้งตรงนี้นะครับแบบนี้ก็ให้มันได้สักครึ่งหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
รีบทำน้อยรีบทำน้อยอ่าไม่ได้ FC มันต้องไปตาม step นะครับผมทุกอย่างต้องเดินด้วยเหตุผลนะครับ FC เอาเสื้อก่อน
อ่ะพี่น้อง FC ครับ ตอนนี้แรมโซ่ก็ถอดเสื้อนะ เตรียมลุยนะครับ
เดี๋ยว เต้นท่าสนุกให้ดู
การขนบล็อกแล้วนะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะส่วนเอกกี้ซียูก็นะครับ ขออนุญาตปิดคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ
เดี๋ยวโชว์ท่าสนุกอ่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ไปดูสิ
สวัสดีครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เอาเลยบอลลูกพี่
อ๋อผมไม่ใช่คนธรรมดาผม
เอาอีกอย่าง
ไม่ผมคนไว้ปิดคลิปผมเดี๋ยวหรอกนี่วิธีการคนบล็อกนี่สินี่โอเคครับคลิปนี้จบตรงนี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรอสวัสดีครับ
คนก่อน.